อี พี หนึ่งมาแล้ว พามากินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นรวมน้ำไอศครีมแล้วราคาเพียงแค่ หกร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาด้วยนะจ๊ะ
เปิดยังไงก็ไม่หมดสักทีนะคะ เออเปิดจนเหนื่อยแต่เซตนี้เซตเดียวก็คุ้มราคาเกินค่าบุฟเฟ่ไปแล้ว หันมาอีกทีเต็มคาราเบลเลย เสิร์ฟอาหารไวมาก ไม่อั้นเหมือนเดิมนะ จะกี่แท่งก็ได้ด้วย
ที่ชอบคือ ไอติมค่ะ ไม่แข็งเหมือนร้านหมูกระทะ
อร่อยซัดเรียบไม่มีเหลือ
วันนี้จะพาทุกคนข้ามไปญี่ปุ่นกันที่จังหวัดชลบุรี จะพามากินบุฟเฟ่อาหารญี่ปุ่นกัน ถ้าเกิดพูดถึงบุฟเฟ่อะที่นี่คือที่แรกที่เรานึกถึง เพราะอาหารอร่อย สด แล้วก็ราคาไม่แพง มีเมนูให้เลือกมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่ารายการ ทั้งหมดนี้รวมน้ำ รวมไอศกรีมแล้วราคาเพียงแค่ หกร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น ที่สำคัญไม่อั้นแบบนี้ไม่จำกัดเวลาด้วยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกินกันดีกว่า
และนี่คือร้านที่เราพูดถึงนะคะ ร้าน Nari Buffet and Japanese Restaurant ร้านอาหารญี่ปุ่นที่มีบุฟเฟ่ต์แบบไม่อั้น ไม่จำกัดเวลา ในราคาเน็ตๆเพียงแค่ หกร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น เดี๋ยวท้ายรายการเราจะขึ้นรายละเอียดร้านเอาไว้ให้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ และนี่บรรยากาศในร้านนะคะ มีความเป็นญี่ปุ่นแบบเบาๆ โทนสีอบอุ่น แต่ที่ชอบมากๆเลยคือความโปร่งโล่งของร้านเนี่ยแหละค่ะ แอบมาส่องเบื้องหลังความสดความอร่อยของอาหารที่หลังร้านกันนะคะ แต่ละอย่างคือน่ากินมากๆ ทั้งกุ้งทั้งซาบะ หมึกทาโกะใหญ่มาก และทูน่านี่คือของสดมาก นี่ท้องแซลมอน ใครมานะ ต้องมากินนะ เพราะว่าเขานุ่มมากๆเลย โห เห็นแล้วคือหิวละ ไป เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกันดีกว่าค่ะ
จะเป็นเมนูที่เขาเตรียมเอาไว้ให้เราเนาะ แล้วก็พอดูเมนูเสร็จนะคะ ก็ เอากระดาษอันนี้ มาจดได้เลย
และนี่คือเมนูของที่ร้านนะคะ ที่เราบอกว่ามีให้เลือกมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่ารายการ คือเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าดีตรงที่ว่าเขาอะแยกประเภทเอาไว้ให้นะคะ ทำให้เราง่ายต่อการหา แต่ว่าไม่ง่ายต่อการเลือกเลยค่ะ เปิดยังไงก็ไม่หมดสักทีนะคะ เออ เปิดจนเหนื่อยจนมาเจอเมนู special แล้วค่ะ เมนู special ก็ยังมีอีกหลายหน้านะคะ เอาเป็นว่าเลือกกันได้แล้วก็จดลงกระดาษกันเลยค่ะ ระหว่างนี้นั้นก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ ยู อี เอ็น เอ Skin Barrier Balancing Serum เซรั่มบำรุงผิวหน้าสูตรวีแกนที่อ่อนโยนเพื่อผิวที่แพ้ง่ายโดยเฉพาะ มาพร้อมกับคุณสมบัติในการเสริมสร้างผิวให้แข็งแรง อุดมไปด้วยพรีไบโอติก โปรไบโอติก และโพสไบโอติก ที่สกัดจากพืชและธรรมชาติ ไม่มีส่วนผสมที่ได้จากสัตว์ และไม่ผ่านการทดลองกับสัตว์นะคะ ช่วยในเรื่องของการบำรุงปลอบประโลม ฟื้นฟูสภาพผิวจากการถูกทำลาย พร้อมปรับสมดุลผิวให้แข็งแรง ด้วยเนื้อเซรั่มที่บางเบาจึงสามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะผิวมัน ผิวแห้งหรือผิวผสมนะคะ โดยเขาจะไม่ก่อให้เกิดการอุดตันผิวค่ะ เผยผิวที่กระจ่างใสเนียนนุ่มคงความชุ่มชื้น รอยแดง รอยดำ รอยสิวและดูจางลง ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสั่งซื้อได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ หรือง่ายๆ แอดไลน์ไปได้ที่ แอท ยู อี เอ็น เอ อันเดอร์สกอร์ ไทยแลนด์ ค่ะ
อันนี้ ไข่ตุ๋น นุ่มมากจะบอกให้ เดี๋ยวลองกินให้ดูก่อน นุ่มมาก
มาแล้ว
มาไว
ปลาดิบรวมหั่นเต่าด้ง
ดูดิ หั่นเต่ามากินง่าย แล้วก็อร่อยด้วย ขอบคุณข้าวเพราะว่าข้าวที่เนี่ยเขาอร่อย ไข่ไข่ทะลน
ซารุราเมนไซส์มินิให้เรามีพื้นที่กระเพาะเหลือกินอย่างอื่น และอีกหนึ่งเมนูเส้นที่เราสั่งมา อุด้งร้อน
นุ่มมาก
มาแล้วเมนูจุ๊บจิ๊บที่เราสั่งกินเล่นกันในวันนี้ เริ่มจากเมนูแรกเลย มากุโระทาทากิ อันนี้ใครมาแนะนำให้สั่งนะ ส่วนอันนี้คือปลาหมึกญี่ปุ่นทอดเส้น เคี้ยวเพลินๆมันๆดีนะ เมนูถัดมาหมูผัดซอสอามิหวานญี่ปุ่น อันนี้หมูเขานุ่มนะ ไม่เหนียวด้วย ถัดมาก็จะเป็นไส้กรอก แล้วก็เป็นหมึกญี่ปุ่นสุดแซ่บ อันนี้คือแซ่บจริงๆ เผ็ดจี๊ดโดนใจเลย ถัดมาข้างๆนะคะ จะเป็นหมึกญี่ปุ่นย่างซอส อันนี้จะคนละสไตล์เลยนะ กับเมื่อกี้ที่แบบเผ็ดมากๆเลย ส่วนอันนี้เป็นเนื้อผัดซอสอามิหวาน และสุดท้ายยำปูอัดจี๊ดจ๊าดโดนใจ มาแล้วซูชิที่เราสั่งกันในวันนี้ก็จะมีปลาไหล อันนี้สั่งมาหลายอันเพราะว่าอร่อย มีเอบิซูชิ เอบิมาโย เอบิชีส แล้วก็หมึกขาว แถมมีไข่แซลมอนด้วยนะ ต่อด้วยเอ็นกาวะตับห่านซูชิ แล้วก็รวมโฮตาเตะทั้งหลายที่เราสั่งมานะ ก็จะมีโฮตาเตะสด โฮตาเตะ spicy แล้วก็โฮตาเตะมาโย ขอบอกเลยว่าใครมาต้องสั่งนะ เพราะว่าของเขาสดมากๆ โฮตาเตะที่นี่อร่อยมากนะ move มาทางนี้ค่ะทุกคน ปลาดิบรวมชุดใหญ่อลังวังเวอร์ ที่มีทั้งท้องแซลมอน หมึกขาวญี่ปุ่น ซาบะดอง หมึกทาโกะ กุ้งหวาน ปูอัด ปลาอิซูมิได ทูน่า แซลมอน แล้วก็แซลมอนหั่นเต๋าคลุกไข่กุ้ง แต่ละอย่างที่เนี่ยคือของสดมากๆเลยนะคะ แค่เซตนี้เซตเดียวก็คุ้มราคาเกินค่าบุฟเฟ่ไปแล้ว อ่า มัวแต่ตะลึงกับความสดอยู่ตั้งนาน หันมาอีกทีเต็มคาราเบลเลย ไม่รู้จะเสิร์ฟไวไปไหน ใครมากินบุฟเฟ่ที่นาริไม่ต้องห่วงนะ เสิร์ฟอาหารไวมาก ไม่หงุดหงิดให้รอนาน อ่ะ พูดมาก หิวละ ขออนุญาตไปกินก่อนละกันนะ
จริง ดูซูชิเขา นี่ อันนี้ ดูดิ ช่ำๆเนื้อใหญ่ๆเลยอ่ะ
กูรู้แล้วทำไม
แล้วก็ต้องมีของหวานล้างปากกันนะ นี่พามาส่องตู้ไอติมของเขา มีทั้งแบบตักให้เราเลือกนะ แล้วก็แบบแท่งของเขาอ่ะจะเป็นเอเต้กับแมกโนเลียนะ ใครชอบรสไหนก็หยิบไปกินได้เลย ที่สำคัญไม่อั้นเหมือนเดิมนะ จะกี่แท่งก็ได้ด้วย มา แท่งแรก ต่อด้วยอันที่สอง ต่อด้วยแบบตัก
ที่ชอบคือ ไอติมค่ะ ไม่แข็งเหมือนร้านหมูกระทะ
และนี่คือผลประกอบการกินของเรา อร่อยซัดเรียบไม่มีเหลือ
อันนี้คือรายการทั้งหมดที่เรากิน แล้วก็คือนี่
すごい。
คนละ หกร้อยแปดสิบเก้า บาทจริงๆ เน็ตๆ รวมหมดทุกอย่างแล้ว ไม่มีอะไรบวกเพิ่มแล้วนะ ใครสนใจจะมาทานอาหารญี่ปุ่นแบบบุฟเฟ่ต์ไม่จำกัดเวลาแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่ร้าน Nari Sushi วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน Nari Sushi นะคะที่อนุญาตให้เราถ่ายทำคลิปกันในวันนี้ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมและติดตาม อย่าลืมติดตามเราด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะพาข้ามไปญี่ปุ่นกันที่ไหนอีก เจอกัน อี พี หน้าค่ะ เดี๋ยว